อุ้ย ลืมแต่งหน้ามาทำไงดี ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง นี่ก็ลิปสติก นี่ก็ลิปสติก แล้วจะเอาอะไรแต่งหน้าเนี่ย เออแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วมั้ง มัดผมก่อนกันละกัน
Test รองพื้นก่อนนะคะ ที่มีทั้งหมด สอง สีด้วยกัน ซึ่งเหนือจะเลือกเป็น หนึ่งสองแปด นะคะ Warm Nude ผสมเข้ากับ Pond's Glitter Glow นะคะ ให้หน้าของเราดูฉ่ำวาวยิ่งขึ้น เพราะว่าตัว Maybelline ของเขาเองเนี่ยค่ะ เป็นเนื้อ matte ใช้รองพื้นสีอ่อนกว่าแทนคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยคล้ำใต้ดวงตา ใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลเขียนไปตามรูปคิ้วของเรา และใช้อีกด้านที่เป็นแปรงนะคะ ปัดหัวคิ้วให้สีอ่อนลงเพื่อให้รูปคิ้วของเรานะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ใช้ลิปสติกนะคะของ Sis to Sis นะคะ ทาแก้มแทน blush on นะคะ กะเพียงพอประมาณก็พอนะคะ เพื่อไม่ให้แดงเกินไป ทาที่สันจมูกด้วยเล็กน้อยนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ ต่อมานะคะ test สีอายแชโดว์ก่อนค่ะ ซึ่งเหนือเลือกออกมานะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ห้า นั่นเองค่ะ ทาทั่วเปลือกตานะคะ แล้วตามด้วยลิปสติกสีแดง ทาที่หางตาค่ะ และ blend ให้เข้ากัน ลงแป้งศรีจันทร์นะคะ ลงได้แบบไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าแป้งศรีจันทร์เนี่ยไม่มีสี ทำให้รองพื้นที่เราทาไปเนี่ยค่ะ ไม่เปลี่ยนสี ปัดมาสคาร่าจาก Sis to Sis สี Jet Black นะคะ ทั้งที่ขนตาและก็คิ้วค่ะ ใช้ลิปสติกของ เน็กซ์ นะคะ ที่มีอยู่ในกระเป๋า ทาให้ทั่วริมฝีปาก จากนั้นใช้ลิปสติก Sis to Sis สีเดิมเลยค่ะ ทาที่ด้านในของริมฝีปาก ทำให้ปากของเราดูมีมิติและดูสดใสยิ่งขึ้น
เป็นไงบ้างคะทุกคน คิดว่าลุคนี้ของเรารอดหรือไม่รอดจากเครื่องสำอางจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีประสบการณ์นะคะที่เหมือนกับน้ำเหนือเนาะก็คือลืมในการที่เราจะแต่งหน้ามาก่อนออกจากบ้าน พิมพ์คุยกันได้ด้านล่างเล่าประสบการณ์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเหนือขอไปเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ